เมื่อสองวันที่แล้ว ก็เมื่อสองวันที่แล้วอ่ะมันมีข่าว ก็ถือว่าข่าวเนี้ยจะต่างจากข่าวอื่นตรงที่ว่ามีคนถูกมิจฉาชีพดูดเงินไปทั้งหมด เก้าแสน ซึ่งมีการโอนประมาณสิบกว่ารอบอ่ะ มีคนถูกมิจฉาชีพดูดเงินออนไลน์ไปทั้งหมด เก้าแสน โดยมีการโดยมีการแบบว่าโอนเงินทีเนี่ยหลายครั้ง ห้าหมื่น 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 ปรากฏว่าทางเจ้าตัวเนี่ยมารู้ตัวเนี่ยตอนที่ว่าเงินน่ะถูกดูดไปอ่ะประมาณ เจ็ดแสน แล้ว ทีเนี้ยก็โทรไปที่ธนาคารแล้วก็แจ้งอายัดทันนะ ซึ่งมันเป็นแอปที่เชื่อมต่อกับทางธนาคารกรุงไทยอ่ะ เป็นแอปที่เชื่อมต่อ มันเป็นแอปพลิเคชันน่ะที่ผูก ผูกกับบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะ มันเป็นแอปพลิเคชันที่บุผูก ผูกกับบัตร เอ ที เอ็ม ของทางธนาคารนั่นแหละ แล้วทางเจ้าของบัญชีอ่ะเขารู้ตัวแล้วไงว่าเขาถูกดูดเงินอ่ะ ทีเนี้ยก็แจ้งไปที่โอเปอเรเตอร์ของทางธนาคารอ่ะ ทางธนาคารเขาก็อายัดเงิน อายัดบัญชีให้ทันนะ เพราะว่าปลายทางอ่ะที่ถูกดูดเงินไปอ่ะมันเป็นบัญชีม้า ซึ่งทุกวันเนี้ยคนที่รับเปิดบัญชีม้า คนที่รับเปิดบัญชีม้ามีสิทธิ์ติดคุก สามถึงห้า ปีนะ อย่างคนต่างจังหวัด คนแก่ๆบางทีไม่รู้เรื่องอ่ะ เขามาจ้างพันหนึ่ง มาจ้างห้าร้อย จ้างพันหนึ่งอ่ะ ให้เปิดบัญชีม้าก็เปิดอ่ะ ก็คือว่าพวก พวกบัญชีม้าเนี่ย พวกบัญชีม้าอะไรพวกเนี้ย คือตอนเนี้ยก็มีสิทธิ์ติดคุกฟรี ส่วนที่คนดังคนมีชื่อเสียง พิธีกรนักข่าวทีวี พวกพิธีกรพวกนักข่าวทีวีอ่ะ เจอ เอส เอ็ม เอส ข่มขู่อ่ะ จากนายเนียเก้า หมายเลขเก้า แล้วก็เนียเก้า เนียเนี่ย นายเนียเนี่ย ก็คือว่าเขาทำแบบนี้เพราะอะไรนะเหรอ คือว่ามันเป็นจิตวิทยาของมิจฉาชีพอะ มันเป็น มันเป็นในเชิง มันเป็นในเชิงจิตวิทยา เพราะอะไร เพราะว่าคือสรยุทธสุทัศนจินดา แล้วก็กรรชัยกำเนิดพลอยอะ คือแล้วก็ดาราพิธีกรรายการทีวีนักข่าวดังๆอ่ะ เจอ เอส เอ็ม เอส ข่มขู่อ่ะว่าจะปล่อยข้อมูลส่วนตัว แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะ มันมีลิงก์เว็บไซต์มาให้อ่ะ แล้วก็มีการข่มขู่อะไรพวกเนี้ย ก็เพราะว่าคือให้พูดตรงๆนะ ก็คือว่าคือการ การที่มิจฉาชีพอ่ะข่มขู่นักข่าวที่มีชื่อเสียง การที่มิจฉาชีพข่มขู่ดาราดัง นักข่าวที่มีชื่อเสียง เพราะว่า เขากลัว เขากลัวไง เขากลัวไง คือพวกมิจฉาชีพอ่ะ เขากลัวสรยุทธ์ไง เขากลัวกรรชัยอ่ะ กลัวสรยุทธ์ เขากลัว เพราะว่ามิจฉาชีพอ่ะทำงานได้ยากขึ้น เพราะว่าสื่อมวลชนอ่ะ ไม่ยอมไง แล้ววิธีที่มิจฉาชีพเนี่ยเขาพยายามจะใช้ครอบงำคนก็คือเขาจะทำให้เรากลัวไง อย่างบางคนเนี่ย เราก็ไม่รู้จักนะ อยู่ดีๆก็ส่งอีเมลมาคุยกับเรา มาถามนู่นถามนั่นถามเนี่ย จนเรางงเลยว่ะ ไม่บอกตรงๆนะ เรางงเลย อยู่ดีๆก็ส่งอีเมลมาถามบ้าๆบอๆอะไรของมันก็ไม่รู้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าคนที่ส่งข้อความมาถามอ่ะ ในความรู้สึกของเราอ่ะ คือในความรู้สึกของเรานะ ในความรู้สึกของเราอ่ะ คนที่ส่งข้อมูลมาถามเราอ่ะ เราว่ามันเป็นพวกที่เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ เออ เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ เป็นใครก็ไม่รู้ที่ว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คนรู้จัก แต่แบบ คือเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับ เป็นพวกมิจฉาชีพพยายามจะมาสืบอะไรพวกนี้แหละ แล้วทีเนี้ย เราก็มองอยู่ว่า เออ เขาน่าจะทำแบบนี้ เขาน่าจะทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเขา เขาน่าจะทำในเชิงการ การแบบสร้างเรื่องเพื่อจะเป็นการสร้างเรื่องเพื่อจะแบล็กเมล์นะ เพราะว่าเราเคยได้ ได้รับเบอร์โทรแปลกๆอ่ะ อยู่ดีๆก็โทรมาแล้วก็มาบอกว่าจะมาจ้างฆ่าคน จะมาจ้างฆ่าคนค่ะ ทีเนี้ยเราก็งงนะ เราก็บอก เราก็ถามว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เขาบอกว่ามันอยู่ดีโทรมาถึงใช่ไหม เราพอเรารับสายใช่ไหม มันก็บอกจะมาจ้างฆ่าคน เราก็งงถาม เมื่อกี้ป้าพูดอะไรอ่ะ เขาก็บอกว่าจะมาจ้างฆ่าคนชื่อนายจุดๆๆนามสกุลเนี้ย ทีเนี้ยเราตกใจเราก็เลยวางสายไปเลย มันก็จะมีอ่าแปลกๆอ่ะ เช่น อ่า อยู่ดีๆก็ส่งอีเมลมาถามมาว่า เอ่อ ผู้ชายที่เราพูดถึงเนี่ย เขาเป็นใคร ผู้ชายที่เราพูดถึงเนี่ย เขาเป็นใคร แล้วเมียน้อยอ่ะเป็นใคร เราก็ส่ง ส่งอีเมลตอบกลับไปว่า ไม่ต้องมาเสือก อีขี้เสือก มึงจะมาเสือกอะไรเรื่องชาวบ้าน เสือกแล้วมันได้โล่รางวัล ได้รางวัลตั๋วเครื่องบินเหรอ คืออย่างนี้นะ เออ พวกมิจฉาชีพอ่ะมันจะเป็นพวกที่เก่งทางด้าน จิตวิทยามวลชนอ่ะมันเป็นจิตจิตวิทยามวลชนอ่ะคือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องจิตวิทยามวลชนอ่ะซึ่ง คือเอ๋อ่ะเคยเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยานะแต่เราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกแต่พอเรามาดูสิ่งที่คนพวกนี้เขาทำอ่ะเออมันตรงกับสิ่งที่ ตำรามันเขียนไว้หมดเลยนะ เขาเรียกมันเป็นจิตวิทยามวลชนของแท้เลยคือมันมีเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะมันมีผู้ชายคนนึงอ่ะเขาอ่ะแอบอ้างตัวเองอ่ะว่าเป็นดาราดังของช่องสามแล้วก็เขาไม่ได้โกหกเราแบบคนสองคนนะมันเหมือนกับว่าตัวผู้ชายคนนี้เขาประกาศตัวเขาผู้ชายคนนี้เขาทำเพจ ผู้ชายคนนี้เขาทำเพจพญานาคโดยที่มีทีมงานก็เป็นตัวเขากับเพื่อนนั่นแหละโดยที่จะมีทีมงานอยู่สองคนแล้วสองคนเนี้ยเขาก็จะพยายามปล่อยข่าวอะว่าเออสองคนเนี้ยเขาจะพยายามปล่อยข่าวไงว่าพี่คนเนี้ย คือดาราชื่ออาร์ตเนี่ยแหละซึ่งเป็นดาราดังช่องสามแล้วก็ ไปไปมามาเนี่ยก็มีการขายสินค้าที่เกี่ยวกับพญานาคแล้วก็โกงหมดเลยมีส่งของมาให้บ้างคือเหมือนกับว่าคนคนที่หลงเข้าไปในวังวนเนี่ยถามว่าทำไมเขาโดนหลอกอ่ะเขาโดนหลอกก็เพราะว่า เขาทำเป็นเพจใหญ่อ่ะคือเพจเนี้ยเพจเนี้ยมันเป็นเพจที่ใหญ่มากเลยนะ มีสมาชิกในเพจประมาณ ห้าพัน กว่าคนน่ะเพจเนี้ยเป็นเพจที่ใหญ่แล้วมีสมาชิกประมาณ ห้าพัน กว่าคนแล้วก็ คนในเพจเนี่ยเขาจะลือกันปากต่อปากไงก็คือคนในเพจเนี้ยคนในเพจเนี้ยมีอยู่ ห้าพัน กว่าคนแล้วมันมีน้องคนนึงอ่ะเขาบอกกับเราว่าแอดมินอ่ะเป็นดาราช่องสามชื่อนี้ เราก็เออแล้วทีเนี้ยเขาโพสต์ขายของแต่เราอ่ะแปลกใจตรงที่ว่าเลขบัญชีของเขาอ่ะมันไม่ใช่ชื่อดารานามสกุลอ่ะเลขบัญชีมันชื่อนายไอเนี่ยรัตนะอะไรเนี่ยเราก็งงทีเนี้ยเราก็แบบ คือเรากำลังคิดอยู่ไงว่าเฮ้ยไอผู้ชายคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ยมันเป็นดาราช่องสามจริงเปล่าวะเราก็ลองคุยคุยดูนะเฮ้ยมันคุยกับเรานะเออแล้วทีเนี้ยเราลองถามมันอ่ะมันก็ตอบมาแล้วมันก็เข้าใจไหมว่าคือคนในเพจน่ะเขาจะคิดว่าคนในเพจเนี้ยทั้งเพจเลยอ่ะเขาจะคิดว่า คนที่เป็นแอดมินเพจเนี้ยคือดาราช่องสามเพราะว่าตัวมันน่ะไม่ได้หลอกคล้ายๆกับว่าตัวมันน่ะไม่ได้หลอกคนแค่คนเดียวไงมันหลอกทีเดียวพร้อมกันไปเลย ห้าพัน คนคือตัวมันน่ะออกมาหลอกคนทีเดียวพร้อมกันไปเลย ห้าพัน คนโดยที่เราอ่ะสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะว่าถ้าผู้ชายคนนี้เป็นดาราจริงอ่ะทำไม มันไม่ยอมให้เปิดกล้องเลย คือเราอะลอง ลองขอคุยด้วย ทีเนี้ยเราพยายามจะเปิดกล้องดูอะใน Facebook อะ Messen ในระบบ Messenger ของ Facebook เนี่ยเราขอ ขอเปิดกล้องหลายครั้งแล้ว คือเราอยากรู้ว่ามันเป็นดารามาเล่นจริงหรือเปล่า เราขอมันเปิดกล้องอะไปสองรอบมันก็กด cancel ทีเนี้ยผ่านไปสักระยะหนึ่งอะมันมีคนมาแฉผู้ชายคนเนี้ยเป็นสิบคนเลยนะ ทั้ง อ่า เจ้าของ เจ้าของร้านขายเครื่องรางของขลังอะ เจ้าของร้านที่เขาขายเครื่องรางของขลังอะ เขาบอกว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันมาขโมยรูป มันมาขโมยรูปของขลังในร้านเขาแล้วก็ไปโพสต์ขาย เรารู้จักอยู่คนนึงอะเขาชื่อยุ้ย เขาบอกว่าเขาโอนเงินไป สองพัน จะซื้อภาพพญานาค แล้วทางนั้นอะได้เงินไปแล้วก็ไม่ส่งของ แล้วก็มีน้องอยู่คนนึงอะเขาบอกว่าเขาสั่งของขลังพญานาคเป็นพวกลูกแก้วพวกหินน่ะ เขาบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเขาจ่ายไป สองพัน มันก็ส่งของมาให้นะ เป็นกำไลพญานาค ครั้งที่สองเนี่ยเขาสั่งภาพวาด แล้วก็สั่งพวกเครื่องรางอ่ะ จ่ายไปประมาณ สามพัน น่ะ มันก็ไม่โอนของ มันก็เอาเงินไปนะ แล้วมันก็ไม่ส่งของมาให้ เราก็ถามว่า เออ มันบอกว่ารอบแรกอะที่ว่ามันสั่งเป็นพวกของขลังอะ ทางนั้นมันก็ส่งมาให้นะ แต่รอบที่สองเนี่ยมันไม่ยอมส่งมาให้ เออ แล้วทีเนี้ยมันก็มีคนมาแฉว่าไอ้คนเนี้ยไปขโมยรูป ไปขโมยรูป เป็นรูป เอ่อ เป็นไอ้เนี่ย เป็น เป็นพวกของขลัง เป็นพวกลูกแก้ว ลูกปัดอะไรประมาณเนี้ย เป็นพวก เป็นพวกกำไลพญานาค ลูกแก้วพญานาค เพชรพญานาค อะไรอย่างเงี้ย เออ ทีเนี้ยเราก็เริ่มสงสัยแล้วไงว่าสงสัยมันจะไม่ใช่ดาราตัวจริงว่ะ เราก็แบบพยายามตามดูไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่ามันปิดเพจไปเลยอะ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันปิดเพจมันไปเลยนะ ตอนแรกมันตั้งชื่อว่าอะไรวะ นักรบ นักรบอะไรวรมันนาคินอะไรของมันไม่รู้อะ มันจะมี Facebook อยู่สองอันน่ะ มันมี Facebook อยู่สองอัน แล้วทีเนี้ยมันปิดเฟซไปเลยทั้งสองอัน ส่วนในส่วนเพจเนี่ยนะ มันก็ยกให้คนอื่นดูแล แล้วเราเริ่ม เริ่มสงสัยมากขึ้นนะ ตรงที่ว่าเราพยายามหาข้อมูลอะ เราก็เอาเบอร์อีเมลของผู้ชายคนเนี้ย ไป ไป search ไปเช็คไปอะไรเนี่ย เฮ้ย ปรากฏว่า เออ มันไปโผล่ในไอ้เนี่ย อะไรวะ เป็น เป็นพวกแบบ อ่า เป็นเว็บพวกเกย์อะ เป็นเว็บเกี่ยวกับพวกเกย์อะ เออ แล้วก็ มี มีภาพโป๊อะ แล้วก็ภาพกระเจี๊ยวผู้ชายเต็มไปหมดเลยอะ เออ เราก็คิดว่าแบบ เขาแอบอ้างนะ คือดาราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มันแอบอ้าง ดาราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย มันน่ะแอบอ้าง เผลอๆอะอาจจะมีคนน่ะที่เขาสงสัยอะเขาไปตามตามดูพฤติกรรมมันน่ะ แล้วเขาอาจจะไปแจ้งความอะไรไปแล้วก็ได้ โดยที่ว่า คือมันมีหลายคนน่ะ มันหลายคนมันพูดไม่ตรงกันน่ะ บางคนก็บอกว่าผู้ชายคนเนี้ยเป็นเพื่อนกับอาร์ต บางคนนะบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนกับอาร์ต ส่วนอีกคนนึงอ่ะบอกว่าไอเนี่ยมิจฉาชีพมันแอบอ้างดารา แต่สำหรับเรานะเรามองอ่ะ คือเราพูดตรงๆนะ คือลักษณะแบบเนี้ยมันมิจฉาชีพ มันไม่ใช่เพื่อนดารา เพราะว่าคือถ้าเป็นเพื่อนดาราเนี่ย เราว่านะคนที่เป็นเพื่อนกันน่ะ เราว่าเขาก็แจ้งความกันเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนของคุณน่ะ เออมาแอบอ้างชื่อคุณน่ะ แล้วก็ไปฉ้อโกงเงินคนอื่นน่ะ สมมุติคุณมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึง แล้วเพื่อนคุณเนี่ยแอบอ้างชื่อคุณ แล้วก็ไปหลอกเงินชาวบ้านเนี่ย คุณน่ะก็เสียชื่อ คุณก็ต้องเอาเรื่องเพื่อนของคุณอยู่แล้ว เราก็เลยมองประมาณว่ามันเป็น มันเหมือนกับว่า เขาทำสำเร็จเขาหลอกได้ เพราะว่าเขาหลอกทีเดียวจำนวนมากไงเขาไม่ได้หลอกคนสองคน ถ้าอยู่ดีๆเอ่อมีคนน่ะมาจีบคุณแล้วบอกว่าฉันน่ะเป็นญาติศรรามนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณก็ต้องไม่เชื่อใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนเนี่ย เหมือนกับว่ากล้ามากพอที่ว่าจะประกาศตัวว่าเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยเป็นเป็นเพื่อน ทีเนี้ยมันมีคนถามไงว่า เออคือมันมีคนน่ะ มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะปลอมตัว มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะปลอมตัวเป็นอาร์ต และอีกคนนึงก็บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทอาร์ต ทีเนี้ยเราก็เลยจับต้นชนปลายไม่ถูกอะว่าเฮ้ยมันเรื่องมันเป็นยังไง ทีเนี้ยพอเราลองลองไปหาข้อมูลเพิ่มเนี่ย เราเราเพิ่งรู้นะว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นมิจฉาชีพ เออ มันเป็นมิจฉาชีพเลย แล้วเผลอๆดาราไม่ได้รู้เรื่องด้วย คือตัวดาราไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย เขาแอบอ้างชื่อ แล้วมันเป็นไปได้ที่ว่าคนที่รู้เรื่องเนี้ยอาจจะไปอาจจะไปแจ้งความแล้วก็ได้ เพราะว่ามันปิดเพจหนีไปเลย ไอ้คนเนี้ยมันปิดเพจหนีนะ เอ่อ พอมันโกงเงิน มันโกงเงินคนเยอะๆๆเข้าอ่ะ พอตัวมันอ่ะไปโกงเงินคนนั้นไปโกงเงินคนเนี้ยเยอะๆเข้ามันก็ปิดเพจหนี เออ โดยที่ว่าบางคนยังไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถามเราอ่ะ เรา เราพยายามจะขอมันดูสองรอบมันไม่ให้เราดู เรารู้แล้วล่ะว่าน่า น่าจะตัวปลอมอ่ะ เพราะว่าคือถ้าเป็นดาราตัวจริงอ่ะ เราว่าเขาก็น่าจะกล้าพอให้ ถ้าเป็นดาราตัวจริงอ่ะ เราคิดว่าเขาก็น่าจะกล้าพอให้เราเห็นหน้า เพราะพวกดารามัน พวกเนี้ยมันจะดูแลผิวพรรณดีอ่ะ มันก็ดูแลหนังหน้าดี ดูแลผิวพรรณดีอ่ะ มันก็คงไม่ได้อายกับการโชว์หนังหน้าผ่านกล้องเว็บแคมอะไรพวกนี้อยู่แล้ว มันก็คงแบบ เราว่าถ้าเป็นตัวจริงอ่ะ เขาก็คงไม่มีอะไรปิดบังอ่ะ เขาก็ต้องแบบกล้าอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยเรามานั่งมานั่งคิดดูดูหลายครั้งอ่ะ เราคิดว่าคือ คือมิจฉาชีพกลุ่มเนี้ย มันก็เป็นแค่มิจฉาชีพกลุ่ม กลุ่มเล็กๆไง เออ มันก็เป็นแค่กลุ่มเล็กๆที่ว่าอ้างดาราหลอกเงินก็เท่านั้นเองอะ แต่ว่าไอ้ ไอ้มิจฉาชีพกลุ่มเล็กๆเนี่ย เหมือนกับว่าพอคนเริ่มสงสัยมันก็หนี มันก็หนีไปก็เท่านั้นเอง แต่ว่าไอ้ ไอ้มิจฉาชีพที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ที่เราสงสัยอะ มันเอาเงินไปทำอะไรอะ เป็นล้านๆอะ มันหลอก มันหลอกดูดเงิน หลอกดูดเงินหมออะ ที่เกษียณแล้วอะ แป๊บเดียวอะได้ ได้ไปหกล้าน นักธุรกิจเนี่ยแค่สิบห้านาทีอะ ดูแค่ระยะเวลาสิบห้านาทีถูกดูดเงินไป สิบล้าน แล้วล่าสุดเนี่ยที่ว่าอายัดเงินทันอะ ที่ว่ามีคนอะโดนดูดเงิน มีคนอะถูกดูดเงินไปเก้าแสน แล้วทีเนี้ยเขาแจ้ง แจ้งไปที่ธนาคาร แล้วทางธนาคารเนี่ยอายัดบัญชี อายัดบัญชี แล้วก็พออายัดบัญชีเสร็จเรื่องไม่จบนะ ก็ต้องไปแจ้งความ ไปแจ้งความให้ตำรวจตามอะว่าไอ้นายคนนี้มันเป็นใคร ทีเนี้ยคือข้อกฎหมายใหม่ก็คือว่าถ้าถูกมิจฉาชีพอะหลอกดูดเงินในธนาคารอะก็สามารถโทรไปที่ธนาคารอะให้เขาอายัดธนาคารอะก็จะอายัดไว้ก่อนอะ ห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่พอมีหมายศาลมาเนี่ยศาลเขาก็ต้องเบิกเบิกตัวเจ้าของบัญชีอะว่าคุณอะ ทำไมคุณถึงได้รับการโอนเงินคุณอะรู้จักกับคนคนนี้หรือคุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปว่ากันในศาลนะว่าการที่คนคนนี้เขาโอนเงินให้คุณอะมันเป็นเพราะว่าเอออะไรคุณอะเป็นเจ้าหนี้เขาเหรอหรือยังไงก็ต้องไปว่ากันก็ต้องเอาหลักฐานมาว่ากันอะว่าเออมีใบสัญญาใบสัญญาเงินกู้ไหมหรืออะไรยังไง ใช่ไหมอย่างเช่นแบบเออเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าหนี้เนี่ย ได้รับเงินจากลูกหนี้แล้วลูกหนี้เสือกหัวหมอเงี้ยไปแจ้งธนาคารอายัดบัญชีทางเจ้าหนี้เนี่ยที่ว่าเขาโดนอายัดบัญชีอ่ะเขาก็ต้องเอาหลักฐานไปยื่นอ่ะว่านายคนนี้เป็นหนี้ผมมาสิบล้านผมมีเอ่อหลักฐานการกู้ยืมเงินนะนู่นนี่นั่นอ่ะทีเนี้ยธนาคารเขาเขาได้หลักฐานอ่ะเขาก็ถอนถอนอายัดให้ถ้าว่ามันเป็นเงินที่ถูกกฎหมายอ่ะทางธนาคารเขาก็เขาก็ต้องถอนอายัดแต่ว่าถ้ามันเป็นเงินที่มาจากการดูดเงินหรือการหลอกลวงการฉ้อโกงออนไลน์อ่ะเขาก็ต้อง จัดการไปตามกฎหมายอ่ะส่วนที่นักข่าวอ่ะสรยุทธ์กรรชัยหรือใครดังๆที่ว่าเจอ เอส เอ็ม เอส ข่มขู่อ่ะว่าจะแฉข้อมูลส่วนตัว เอส เอ็ม เอส ข่มขู่ว่าจะแฉข้อมูลส่วนตัวนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็เป็นแค่จิตวิทยาที่ว่าเขาพยายามจะข่มขู่นักข่าวให้กลัวไง คือตัวมิจฉาชีพเนี่ยเขาพยายามที่จะ ใช้ความกลัวมาครอบงำไงอย่างบางคนโทรมาหาเราบอกว่าอีกสองชั่วโมงอ่ะจะมาตัดไฟเราก็ถามว่าคุณจะมาตัดไฟที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่ จังหวัดอะไร มันก็บอกอะไรของมันมั่วๆมาเราก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าตัดไปเลย แล้วทีเนี้ยมันก็แบบมันก็ยังพูดว่าจะมาตัดเราก็แบบเราก็เสียงดังแล้วก็บอกตัดไปเลย ตัดไปเลย มึงอะรีบมาตัดเลยไอ้สัตว์ แล้วเราก็วางไปเลยคือเราแบบพอเราเสียงดังขึ้นมามันจะกลัวไง เพราะว่าคือมิจฉาชีพพวกเนี้ยเขาอะมีข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะเขาก็จะแบบ เอ่อ บางทีมันก็รู้นะว่าเราอยู่บ้านหลังไหนอะไรยังไง คือมิจฉาชีพอะเขาจะรู้ข้อมูลส่วนตัวของเราอะ บางทีอะมันโทรมาเราก็รู้แล้วว่าอีเนี่ยมิจฉาชีพเราก็แบบ เออเรารู้อยู่แล้วว่าเบอร์เนี้ยแม่งมิจฉาชีพอะเพราะว่าแอปพวกแอปพลิเคชันมันจะขึ้นเตือนนะว่าเบอร์เนี้ยก่อกวนเบอร์เนี้ยหลอกเบอร์เนี้ยมิจฉาชีพอะพวกแอปแอปแอปพลิเคชันที่ที่เราโหลดมามันจะขึ้นบอกว่าคนคนเนี้ยเป็นเป็นเบอร์ของใครเพราะว่าอย่างบางคนโทรเข้ามาแล้วก็แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารใช่ไหมล่ะ เออแล้วทีเนี้ยพอมีคนโทรโทรเข้ามาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วคนที่ว่าเขาโดนน่ะเขาก็จะลงบันทึกไว้ใน Who's Call ไงว่าไอ้เบอร์เนี้ยมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าถามว่า เออเราเราจะสามารถเอาชนะคนพวกนี้ได้ไหมจริงๆอะกลไกที่เราสามารถจะเอาชนะคนพวกนี้ได้นะกลไกที่เราจะสามารถเอาชนะคนพวกนี้ได้อะเราอะจะต้องใช้อำนาจของดาวพุธดาวพุธก็เป็นตัวแทนของนักข่าวสื่อสารมวลชน คนที่เผยแพร่ข้อมูลน่ะเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะเอาชนะราหูอะเราต้องใช้อำนาจของดาวพุธราหูอ่ะเป็นตัวแทนของโจรมิจฉาชีพคนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายคนที่ทำธุรกิจสีเทาดาวราหูเนี่ยดาวราหูอ่ะมันจะเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธ ดาวราหูเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธดาวราหูก็เป็นตัวแทนเนี่ยผีขโมดโจรยักษ์ดาวราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของคนจีนผีขโมดยักษ์ปีศาจแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจผิดกฎหมายทุกประเภทราหูเป็นตัวแทนของการพนันบ่อนการพนันโรงหนังราหูเนี่ยเป็นตัวแทนของโรงหนังด้วยนะเป็นตัวแทนราหูเป็นตัวแทนของหนังการพนันมิจฉาชีพมาเฟียราหูไม่ถูกกับดาวพุธดาวพุธเป็นตัวแทนของนักพูดนักข่าวนักเขียนนักประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเอาชนะอำนาจของราหูอ่ะเราต้องใช้คนที่เป็นดาวพุธ คนที่เป็นดาวพุธก็อย่างสรยุทธ์ไง กรรชัย สรยุทธ์ นักข่าว ช่องสี่ มันไม่มีช่องสี่ มันช่อง คือช่องทีวีอ่ะ ดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของเจ้าแม่โทรโข่งอ่ะ คือนักพูด คนที่แบบมีคนที่แบบพูดเก่ง ดาวพุธเป็นตัวแทนของแม่ค้านะ ดาวพุธเป็นตัวแทนของแม่ค้า นักพูด นักข่าว นักเขียน นักเรียน นักศึกษาด้วย ดาวพุธเป็นตัวแทนของครูสอนพิเศษ นักเรียน นักศึกษา นักพูด นักข่าว นักเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าจะเอาชนะราหูอ่ะ มันต้องใช้อำนาจของสื่อสารมวลชนน่ะ ใช้อำนาจของสื่อสารมวลชนน่ะ ถ้า ถ้าประชาชนน่ะร่วมมือกันน่ะ เราว่าพวกเนี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือ คือมิจฉาชีพออนไลน์มันมีมานานแล้ว มันไม่ใช่เพิ่งมามี มันมีมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมั้ง มิจฉาชีพออนไลน์อ่ะ มันมีมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ไอ้พวกขโมยดูดเงินจากธนาคารหรืออะไรพวกเนี้ย คนพวกเนี้ย คนพวกเนี้ยเขาทำงานมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ อ่า เป็นล่ำเป็นสันเท่าตอนเนี้ย มิจฉาชีพออนไลน์มันมีมานานแล้ว แล้วก็ เอ่อ เรื่องที่ข้อมูลส่วนตัวของคนรั่วไหลเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ฉ้อฉลน่ะ ขายข้อมูลให้กับเว็บพนันออนไลน์ แล้วพวก แล้วพวก อ่า พวกโจรไอทีอ่ะ โจร โจรไอทีอ่ะ มันรู้ข้อมูลเรามาจากการซื้อข้อมูลมาจากเจ้า เจ้าหน้าที่ธนาคารที่ฉ้อฉลน่ะ ขายข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคนที่มีเงินเยอะๆอ่ะ เอาไป เอาไปซ่อน เอาเงินไปฝัง เอาเงินอ่ะไปซ่อน เอาเงินไปฝังดินอ่ะ ปลอดภัยสุด เพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรปลอดภัย เพราะว่าแค่ แค่กดเข้าไปลิงก์แปลกๆอ่ะ มือถือก็ติดไวรัสแล้ว แค่เรากดเข้าไปดูพวกลิงก์อะไรประหลาดๆ มือถือคุณก็ติดไวรัสแล้วล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ